สังเคราะห์แนวคิดบทที่ สาม กลุ่มที่ สิบ แนวคิดพื้นฐานของหลักสูตรบูรณาการ หลักสูตรบูรณาการคือการเชื่อมโยงองค์ความรู้จากหลายสาขาวิชา หรือการเชื่อมโยงประสบการณ์ในชีวิตประจำวันเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะในการประยุกต์ใช้ความรู้ในบริบทต่างๆ โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเรื่องราวหรือปัญหาในเชิงองค์รวมค่ะ คำถามที่ หนึ่ง อะไรคือประเด็นสำคัญในบทที่ สาม การวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ หนึ่ง ความต้องการของผู้เรียน สำรวจความสนใจ ทักษะ และศักยภาพของผู้เรียน เพื่อออกแบบหลักสูตรที่สอดคล้องกับความสามารถ สอง การเชื่อมโยงองค์ความรู้ สร้างหลักสูตรที่เชื่อมโยงเนื้อหาและทักษะจากหลายสาขาวิชา เช่น สเต็ม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ สาม บริบททางสังคมและเทคโนโลยี ความต้องการของสังคม วิเคราะห์ปัญหาในชุมชนสังคมหรือโลก เพื่อกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ สี่ โครงสร้างและเนื้อหาหลักสูตร ความยืดหยุ่นของหลักสูตร ออกแบบหลักสูตรที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้เรียนและบริบท ห้า กระบวนการการสอนและการเรียนรู้ วิธีการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เช่น การเรียนรู้แบบโครงงาน และสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การทำงานกลุ่ม การปฏิบัติจริง หก การประเมินผล การประเมินผลแบบองค์รวม ใช้วิธีการประเมินผลที่ครอบคลุม เช่น ประเมินผลจากผลงาน การประเมินผลตามสภาพจริง ความสอดคล้องของการประเมินผล ตัวชี้วัดประเมินผลสอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้ เจ็ด การพัฒนาทักษะในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทักษะการคิดขั้นสูง เช่น การคิดเชิงวิเคราะห์ การคิดเชิงสร้างสรรค์ และการตัดสินใจ ทักษะด้านดิจิทัล การใช้เทคโนโลยีและข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะทางสังคม และการร่วมมือ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และการสื่อสาร แปด การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ความมีส่วนร่วมในชุมชน สร้างหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการของชุมชน การมีส่วนร่วมของครูและผู้ปกครอง รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอจากทุกฝ่าย เก้า ปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การประเมินหลังใช้งาน ทบทวนและประเมินผลการใช้งานของหลักสูตร การปรับปรุงตามความเหมาะสม ปรับปรุงเนื้อหาและกระบวนการให้ทันสมัยและเหมาะสมกับผู้เรียนค่ะ คำถามที่ สอง จะสรุปข้อมูลทั้งหมดให้เข้าใจง่ายได้อย่างไร สรุปแนวคิดการวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ หนึ่ง ความหมายของหลักสูตรบูรณาการ หลักสูตรบูรณาการคือการเชื่อมโยงองค์ความรู้หลากหลายวิชาเข้าด้วยกัน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะและความสามารถที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง พร้อมตอบสนองความต้องการของสังคมและโลกในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง ประเด็นสำคัญในการวิเคราะห์หลักสูตร ความต้องการของผู้เรียน ศึกษาความสนใจ ทักษะ และเป้าหมายของผู้เรียน บริบททางสังคม วิเคราะห์ความต้องการของชุมชน สังคม และตลาดแรงงาน เนื้อหาและการสร้างหลักสูตร ตรวจสอบความเหมาะสมและความเชื่อมโยงของเนื้อหา วิธีการเรียนรู้ เน้นวิธีการเรียนรู้เชิงรุก เช่น การเรียนรู้แบบโครงงาน สาม กระบวนการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ เน้นการพัฒนาทักษะรอบด้าน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ออกแบบเนื้อหาเชื่อมโยงองค์ความรู้ และจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง สร้างสื่อการสอน ใช้เทคโนโลยีทรัพยากรที่สนับสนุนในการเรียนรู้ ออกแบบการประเมินผล ใช้การประเมินผลองค์รวม เช่น การประเมินตามสภาพจริงค่ะ สี่ จุดเด่นของหลักสูตรบูรณาการ สร้างความเชื่อมโยงระหว่างสาขาวิชาและชีวิตจริง สนับสนุนการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ และการทำงานร่วมกัน ห้า แนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ใช้ข้อมูลจากการประเมินผลในการพัฒนาหลักสูตร มีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย รับฟังความคิดเห็นจากผู้เรียน ครู และผู้ปกครอง ยืดหยุ่นและทันสมัย ออกแบบหลักสูตรให้ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการและบริบทค่ะ สรุป หลักสูตรบูรณาการมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะรอบด้าน พร้อมทั้งเชื่อมโยงความรู้เกี่ยวกับชีวิตจริง การวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตรจึงควรคำนึงถึงความต้องการของผู้เรียนและสังคม รวมถึงสร้างความยืดหยุ่นเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตค่ะ